ขณะนี้ก็ยังไม่ชัดเจนว่าพรรคเพื่อไทยจะจับมือกับพรรคใดบ้างในการตั้งรัฐบาลหลังจากฉีก MOU 8 พรรคไปเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ การฉีก MOU 8 พรรคที่เคยประกาศจับมือตั้งรัฐบาล 312 เสียงทำให้การจัดตั้งรัฐบาลกลับมานับหนึ่งใหม่นะครับมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำโดยก่อนหน้านี้มีการเจรจากับ 5 พรรคร่วมรัฐบาลเดิมไปแล้วบนเงื่อนไขการทำงานการเมืองที่ต้องไม่มีการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 แต่ว่าทั้ง 5 พรรครวมถึงพรรคเพื่อไทยก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่โดย 2 ใน 5 พรรคที่มีการหารือกันก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรคพลังประชารัฐถูกตั้งข้อรังเกียจจากกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยว่าไม่ควรจะร่วมงานด้วยเนื่องจากเป็นพรรคสองลุงที่พรรคเพื่อไทยเคยประกาศไว้ตอนหาเสียงว่าจะไม่จับมือด้วยนะครับซึ่งก็ทำให้นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยออกมายืนยันว่าจะไม่มีการจับมือกับสองลุงโดยหัวหน้าพรรคได้ประกาศชัดว่าถ้ามีสองลุงก็พร้อมที่จะลาออกและโอกาสที่จะมีสองลุงมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าลุงหนึ่งได้วางมือไปแล้วส่วนอีกลุงหนึ่งก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือสร้างอำนาจต่อรองคงเป็นไปไม่ได้และเพื่อไทยคงจะไม่จับมือกับสองลุงแน่นะครับ
ไปที่น่าสังเกตนะคะว่านายอนุสรณ์เลี่ยงที่จะพูดถึงชื่อพรรคค่ะแต่ใช้คำว่าสองลุงแทนขณะที่การจับมือกับพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งก็ก่อนหน้านี้มีข่าวนะคะว่านายเดชอิศขาวทองรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไปหารือกับนายทักษิณชินวัตรเพื่อร่วมรัฐบาลขอตำแหน่งรัฐมนตรี3ตำแหน่งแต่ว่าเรื่องนี้มีการปฏิเสธจากนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรักษาการเลขาธิการพรรคแล้วแต่ว่านายเดชอิศยอมรับค่ะว่าเดินทางไปฮ่องกงจริงแต่ไปเพื่อไปแก้บนเรื่องนี้นายชวน หลีกภัยอดีตหัวหน้าพรรคบอกว่าจากการสอบถามเจ้าตัวชี้แจงว่าไปแก้บนและนายทักษิณเรียกให้ไปพบซึ่งการตัดสินใจร่วมรัฐบาลหรือไม่นั้นเป็นของรักษาการกรรมการบริหารพรรคในปัจจุบันการตัดสินใจต้องเป็นมติพรรคอย่าปล่อยให้ใครทำอะไรตามใจจนพรรคเกิดความเสียหาย
ขณะเดียวกันนะครับปัญหาภายในพรรคประชาธิปัตย์เองก็ยังไม่ได้รับการสะสางล่าสุดการเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคก็ต้องเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดหลังจากเกิดเหตุองค์ประชุมล่มเป็นครั้งที่ 2 แล้วครับ